เจาะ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 เอ้าปิดทำไมอ่ะกำลังมันเลยอ่ะ
เฮ้ย ปิดเพลงดิ คือคุณมึงไม่คิดที่จะกลัวลิขสิทธิ์หน่อยเลยหรือไงวะ
เอ้ามีลิขสิทธิ์เหรอไม่บอกกันตั้งแต่แรกวะ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะพบกับผมดนนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Impact ตบมือตบทำเหี้ยอะไรล่ะซึ่งคลิปเก่าที่ทำ Honkai Impact ก็ประมาณ
ประมาณหนึ่งปีที่แล้ว
เจะเฮ้ยนนานขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม แล้วเมื่อปีที่แล้วก็เลเวลประมาณสามสิบกว่า
เฮ้ยถือว่าพัฒนาอยู่เลเวลตั้งห้าสิบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ๆคือหนึ่งปีมึง level up แค่ยี่สิบคนอื่นเขาเลเวลตันกันหมดแล้วมึงมึงคิดว่านี่มันเป็นการพัฒนาหรือไง
ก็กูไม่ค่อยได้เล่นเด้อซึ่งที่ผมกลับมาเล่นเพราะว่าผมสุ่มได้น้องโบย่าตัวใหม่หรือเปล่าวะประเด็นคืออ่านชื่อถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมารีวิวน้องให้ทุกคนดูกันนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะรีวิวนั้นเราก็ต้องไปฝึกเล่นแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย มึงจะไปฝึกลงฝึกเล่นเอาไอสัตว์ มึงไม่ปิดการแจ้งเตือนวะ
<laughs> กูกูขอโทษ
เอาเป็นว่ามึงไม่ต้องฝึกลงฝึกเล่นอะไรทั้งนั้นแหละ ตัวใหม่ ฝีมือมึงก็ใหม่ไปด้วย มึงก็ลองไปเล่นเลย ไม่ต้องกลัวเลย ลงสนามจริงไปเลย คนเขาจะได้รู้ไงว่า ฝีมือการเล่น Honkai Impact ของมึงอ่ะ ไม่ใช่เล่นเล่น
จะเอางั้นเลยเหรอถ้างั้นเอาก็ได้วะสู่สนามรบบางทีก็สงสัยนะว่าแม่นางไม่เจ็บขาบ้างเหรออ๋อมีแหลกด้วยทำไมชอบมาแหลกตอนอัดคลิปตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ยแม่นางก็ยิงรัวเหมือนกันนะเนี่ยเห็นแบบนี้แต่แม่นางก็ damage เบาแต่ว่าก็ยิงรัวนะเนี่ย
เฮ้ย มึงลองกดปุ่มตีค้างดิ
ฮะปุ่มตีค้างเหรอเฮ้ยโคตรโหดอะตะกี้โคตรชอบอะลองลองอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอ้ยเอาผ่านเฉยทำไมมันไม่ปล่อยวะอยากได้แบบเมื่อกี้อะโอ้เอาอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
เออ
กูเตือนมึงแล้วไม่เชื่อ
มึงก็เตือนกูช้าไป
การที่มึงจะตีแบบเมื่อกี้ได้ มึงต้องรอเกจข้างล่างนี้เต็มก่อน
โอ้ต้องรอด้วยแฮะ
เนี่ย เต็มแล้วกดดิ
อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วแล้วอันติอะอู้โคตรเท่อะมันเหมือนเป็นการกางอาณาเขตแล้วก็ยิงลำแสงอะไรไม่รู้มาจากข้างบนน่ะนะแต่ถ้าคนที่เล่น Free Fire กับ พับจี มาเขาก็จะเรียกว่า Red Zone
มึงแม่งโคตรสุดยอดแห่งการสรรหาคำเปรียบเทียบเลยว่ะ
เอ้าแน่นอนอยู่แล้วกูเป็นใครกูโดนเลยนะเว้ย
มึงเลิกพูดแล้วก็ดูเกมไปเถอะ
อ่าอ่าเดี๋ยวกูจะตั้งใจละอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วใช่ปะ
อืม น่าจะใช่อะนะ ถ้ากูจำไม่ผิดอะนะ
โถไอสัตว์มีคำว่าน่าจ๋าด้วยไอ้เหี้ยกูจะไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ตายสักทีอ่ะ แม่งเอ้ยถึกชิบหายเลยเหี้ยกูตีทั้งวันก็ไม่ตายหรอกเงี้ย แล้วมันมีเกาะห่าเหวอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ไอสัตว์
มึงก็ลองเปลี่ยนตัวเซ
เอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนได้เหรอ
เปลี่ยนได้
แต่ได้กูเปลี่ยนแหละ
ไม่งั้นเขาจะมีตัวละครอื่นมาให้มึงใช้เหรอ
ไม่รู้ว่ากูเปลี่ยนไปแล้วอะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งไวชิบหายเลยกูยังพูดไม่จบเลยไอ้สัตว์
เอ้ามึงไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอความไวเป็นของปีศาจอะ
อืมกูเคยได้ยินนะแต่ว่ามันน่าจะใช้กับมึงไม่ได้อะมึงไวกว่าเยอะเลย
โอ้โห นี่มึงชมหรือด่ากูวะเนี่ย
ก็แล้วแต่มึงจะคิดอะนะ
งั้นกูจะถือว่าเป็นคำชมมึงแล้วกันนะนะ
อืมเอาที่มึงสบายใจเลย
<laughs> กูกูสบายใจอันนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ยมึงให้ตัวอื่นจบทำไมอ่ะมันก็ไม่ถือว่าเป็นการรีวิวป่ะวะ
เอ้าก็มึงบอกว่าเปลี่ยนได้อะ
อย่าเถียงกู
เออขอขอโทษครับ
เนี่ยเป็นไงต้องมาอัดเพิ่มอีกรอบหนึ่งเสียเวลากูไหมเนี่ย
ก็กูก็บอกไปแล้วไงว่ากูขอโทษ ตามจริงถ้าตะกี้มุมกล้องมันอยู่ข้างล่างมันน่าจะเห็นเลยนะ
ฮะเห็นอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
เสียงมึงฟังดูมีพิรุธนะเนี่ย
กูก็บอกไปแล้วไงว่าไม่มี
อ่ะครั้งนี้กูจะยอมเชื่อมึงก่อนก็ได้
เออเพื่อนกันมันก็ต้องเชื่อใจกันละกันดิว่าแต่ตะกี้มันวาร์ปมาได้ไงวะนะ
ระวัง มันเป็น skill ของบอสอะนะมัน warp มาได้
มันน่าจะมีตัวที่วาร์ปแบบบอสตะกี้นี้ได้อะนะถ้ามีก็จะขอกระโปรงสั้นอะนะเพราะจะได้เห็นกกน
กกน
เฮ้ยพร้อมกันสุดยอดเรานี่มันเพื่อนซีจริงๆเลยว่ะ
แน่นอนอยู่แล้วรู้จักกันตั้งนานแล้วว่าแต่ มึงให้ไอ้เฮียนี่จบอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาชิบหายกูลืมตัวกูต้องมาอัดใหม่อีกรอบเหรอเนี่ยโอ้กูเริ่มท้อละ ไอสัตว์อันนี้รอบสุดท้ายแล้วถ้าเฟลอีกกูก็ไม่อัดอะไรเหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าท้อดิ
ไม่รู้ว่าตานี้กูจะไม่เปลี่ยนตัวด้วยต่อให้สถานการณ์มันจะย่ำแย่ขนาดไหนกูก็จะไม่เปลี่ยนตัว
อืมมึงควรทำตั้งนานแล้วมันจะได้ไม่ต้องเฟล
เออกูขอโทษที่กูทำเฟล เลือดเหลือหลอดเดียวแล้วจะจบแล้วกูจะได้ไม่ต้องอัดเพิ่มไอ้สัตว์เอ้ย
อืมกูก็จะได้ไปนอนเหมือนกันน่ะตอนนี้มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย
ก็ประมาณตีสองนะ
มึงปลุกกูมาเพื่อให้ให้มาช่วยมึงอัดคลิปแค่เนี้ย โอ้
เอาก็มันดึกแล้วเนาะกูอยากหาเพื่อนคุยอ่ะเฮ้ยในที่สุดกูก็ได้เห็นฉากจบสักที โอ้โหโคตรคุ้มค่ากูเล่นมาสามสี่รอบเพิ่งจะได้เห็นฉากจบ ไอสัตว์เอ้ยปิดคลิป
破れかぶれの破いたが竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。破れたラブレタもてすったこらさ。